ประกันรถยนต์ผ่อนเงินสดเก็บเอกสารอะไรบ้างมาดูกันเลย สวัสดีครับผมชื่อวรวุฒินะครับนี่เบอร์โทรผมเองนะจาก แฟร์ดี เน็ตเวิร์ค นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการสมัครสมาชิกเพื่อซื้อใช้นะครับหรือว่าจะสมัครเป็นตัวแทนขายพรบประกันภัยรถยนต์นะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเปิดให้ดูนะว่าประกันรถยนต์ผ่อนเงินสดนะครับต้องเก็บเอกสารอะไรบ้างหรือใช้เอกสารอะไรบ้างนะเท่าที่แจ้งงานมานะครับที่นี่ใช้เอกสารน้อยแล้วก็ง่ายมากนะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับอันนี้เบอร์โทรผมเองนะถ้าสงสัยตรงไหนก็โทรถามได้นะครับหรือว่าจะทักมาทาง LINE แอดก็ได้นะมาดูกันเลยเอกสารผ่อนเงินสดนะครับผ่อนเงินสดง่ายมากนะครับใช้เอกสารนิดเดียวใช้เอกสารอยู่2อย่างจริงๆแล้วใช้อยู่แค่อย่างเดียวแหละ <laughs> นะครับก็ถ้าใครสนใจสมัครเป็นตัวแทนขายนะก็มาดูตรงนี้ได้สมัครตรงนี้ได้นะครับสแกน QR Code สมัครได้เลยนะจริงๆแล้วนะครับเอกสารก็จะใช้อยู่แค่ในส่วนของตัวบัตรประชาชนแล้วก็เป็นภาพเซลฟี่หน้าเราเท่านั้นเองนะแล้วก็เขียนตามนี้นะครับใช้ในการผ่อนประกันทะเบียนและก็ทะเบียนรถของเรานะครับเท่านั้นนะหากล่าช้าเกิน7วันมีความประสงค์ให้ยกเลิกความคุ้มครองทันทีแล้วก็ลงชื่อนะครับแบบนี้นะลูกค้าต้องเป็นผู้เซ็นชื่อเองเท่านั้นนะครับแล้วก็เซ็นด้วยปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับแล้วก็ภาพบัตรประชาชนนะครับถ่ายภาพบัตรประชาชนมานะครับแล้วก็เป็นภาพเซลฟี่นะครับหน้าตัวเองแบบนี้นะครับได้เลยนะอันนี้ก็หน้าตาดีนิดนึง <laughs> นะครับอันนี้เดี๋ยวมาดูกันชัดๆนะครับตรงนี้ก็ขอ เซ็นเซอร์ไว้หน่อยนะครับถ้าสมมุติว่าในกรณี ลูกค้าบางท่านที่ผ่อนมานะครับเขา ไม่มีเครื่องถ่ายเอกสารหรือว่าไม่มีตัวเอกสารอยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้บัตรประชาชนวางบนกระดาษสีขาวนะครับแล้วก็เขียนข้อความตามนี้แล้วก็เซ็นมาก็ได้นะครับเท่านั้นเองแล้วก็ถ่ายรูปส่งไลน์มาให้ได้เลยนะครับเพื่อดำเนินการผ่อนนะครับอันนี้ต้องใช้เนาะ โอเค ก็เอกสารเนี่ยใช้ถ้าเป็นของที่แฟร์ดีเนี่ยเอกสารผ่อนจะใช้น้อยมากนะครับแล้วก็อนุมัติได้เลยจริงๆแล้วเอกสารผ่อนเนี่ยจะมีวิธีการผ่อนเนี่ยจะมีอยู่2อย่างนะครับตามที่ผมเคยใช้งานอยู่นะก็คือกรอกเอกสารปุ๊บส่งเอกสารตัวนี้นะครับตัวนี้นะเข้าไปนะครับเขาจะทำการส่ง ข้อความยืนยันตัวตนไปที่ลูกค้านะครับแบบนั้นก็ได้หรือว่าจะให้ง่ายนะครับก็ใช้ในส่วนของตัวอันนี้เลยนะครับเป็นภาพบัตรประชาชนแล้วก็เป็นภาพเซลฟี่ของลูกค้านะครับซึ่งผมลองแจ้งงานดูแล้วนะครับแจ้งงานง่ายไวด้วยนะครับแล้วก็อนุมัติเร็วนะพอเวลาเราแจ้งงานเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยนะพอขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ส่ง QR code จากระบบ ไปให้ลูกค้าสแกนจ่ายได้เลยนะครับลูกค้าก็จะสแกนตรงเข้าบริษัทเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะจะไม่เก็บตังก่อนนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเก็บเอกสารมาแล้วส่งบริษัทแล้วถึงขั้นตอนการจ่ายตังค์ผมก็จะให้สแกน QR code ส่งลูกค้าเลยนะครับอันนี้ก็คือง่ายดีนะครับเพราะว่าไม่ต้องผ่านบัญชีเราด้วยเนาะใครที่สนใจนะครับใครที่บอกว่าโอ้ยผ่อนเอกสารเยอะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับของที่แฟร์ดีใช้เท่าที่ผมบอกเลยครับผ่อนง่ายมากนะครับแล้วก็สนใจสมัครตรงนี้ได้เลยครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโทรมาถามที่เบอร์นี้ได้เลยนะ หรือว่าทาง LINE แอดก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูเว็บของเราได้นะครับที่ fairdeenetwork.com ผมก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะดูที่ช่อง YouTube ช่องนี้ก็ได้นะครับ ช่อง YouTube TikTok ได้หมดนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ก็รับสมัครตัวแทนหรือว่าสมาชิกซื้อใช้ราคาทุนนะ ทั่วประเทศเลยนะครับ สามารถขายพรบแล้วก็ซื้อประกันของตัวเองได้ในราคาทุนนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ